ายขอให้มีส่วนตายในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ทุกท่าน ได้อานิสงส์ ผลบุญนี้เถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งนี้อาเวราโหโต จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหโต จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหโต จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันโต จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด พร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เป็นที่และ ต่อ เรียนท่านประธานและท่านผู้ทรงเกียรติที่เคารพลำดับต่อไปทางท่านเจ้าภาพนั้น เรียนเชิญท่านผู้ทรงเกียรติหนึ่งท่านเป็นผู้ เรียนเชิญ ข้าราชการทุกฝ่ายตามท่านในการขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลไปตามลำดับ ครับ กระผมสัญญากุสุมาขออนุญาตเชิญที่ปรึกษา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางตะเคียนท่านผู้ดูแลตำบลได้เป็นผู้เรียนเชิญท่านผู้ทรงเกียรติน้อมกราบอาราธนา พระเดชพระคุณพิจารณาผ้าไตรไปตามลำดับครับขออนุญาตเรียนเชิญครับผมด้วยความเคารพ
อ่ะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ วันนี้อยู่ พรุ่งนี้ตายยังไม่แน่ วันนี้แย่พรุ่งนี้ดีเป็นไฉน วันนี้สุข พรุ่งนี้ทุกข์ไม่แน่ไป ทุกสิ่งใดไม่เที่ยง เป็นอนิจจัง สรรพสิ่งมวลสารบนฐานโลก ล้วนแต่ตกในวงจรดังกรอนไข มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป นอกนี้ไซโปรดจำไว้ว่าไม่มี ขอกราบนมัสการ พระครูนันทวิริยาภรณ์ เจ้าคณะตำบลวังตะเคียน เจ้าอาวาสวัดคอประธานฝ่ายสงฆ์ และขอกราบนมัสการ พระคุณเจ้าทุกๆรูป ที่ร่วมในพิธี เรียน คุณหมอวิลเลียมคันธุวาน ประธาน ฝ่ายฆราวาสและผู้ทรงเกียรติที่ เคารพทุกคนทุกท่าน กระผมนายสมบูรณ์นันท์กมล ได้รับมอบหมายจากทางเจ้าภาพ ให้มาเป็นพิธีกรพิธีการ ในงานฌาปนกิจของนางสาววิรัต โชคชัย ผู้วายชน มากล่าวให้ทุกท่านได้รับทราบ พอสังเขป ทำกลางสโมสรของชุมชน ของท่านทั้งหลายในวันนี้ สิ่งที่ปรารภในงาน ในเนื้อหา นี้ก็คืองานฌาปนกิจ ของนางสาววิรัตโชคชัย ซึ่งได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2566 ณ โรงพยาบาล คณะญาติได้นำศพของนางมาตั้งบำเพ็ญกุศล อยู่ที่วัดคอแห่งนี้ เป็นเวลา3 คืน 4 วันด้วยกัน เพื่อรอญาติสนิทมิตรสหาย ทั้งบ้านใกล้และเรือนเคียง จะได้มาร่วม บำเพ็ญกุศลโดยทั่วถึงกัน ครับครั้นมาถึงสุดท้ายปลายทางของชีวิต ละครชีวิตก็ได้ปิดฉากลง ในชีวิตนี้ในชาตินี้ ไม่มีวันที่จะหวนกลับคืนมาแสดงใหม่ได้อีก โดยลำดับพิธีการสืบทอดกันมาตามแต่ท้องที่และท้องถิ่น เห็นเหมาะสมตามฐานะ ตามสภาพของผู้วายชน ดังนั้นในวันนี้ ทีมงานเจ้าภาพได้เรียนเชิญผู้ทรงเกียรติ ถึง5ท่านด้วยกัน ให้เกียรติทำการทอดผ้าไตรบังสุกุล ซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้ ครับท่านที่หนึ่งในวันนี้ ขอเรียนเชิญ ตัวแทนของโกมเบ่งเจ๊ทองเย็นสุข คือคุณรจนาวรรณสอน ได้เป็นตัวแทนทอดผ้าไตร บังสุกุล ครับพร้อมแล้วก็ผมขออนุญาตเรียนเชิญ นางสาวรจนาวรรณสอนด้วยความเคารพ เอามาตั้งไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้งาน ครับนางสาวรจนาวรรณสอนนี้ก็เป็นอีกผู้หนึ่ง ที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในวัดของเรา ขอกราบนิมนต์ พระเบิกเลิกประภาโส เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ครับท่านผู้มีเกียรติท่านที่สองในวันนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณอา ทุมหิรันนา เป็นผู้ทอดผ้าไตร บังสุกุล ครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณอาทุมหิรันนาด้วยความเคารพ ขอกราบนิมนต์ พระนนทวัฒน์อภินันโท เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ท่านที่สามในวันนี้ ขอเรียนเชิญคุณอามวลหิรันดา เป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุล ครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณอามวลหิรันดาด้วยความเคารพ ขอกราบนิมนต์ พระปฏิพัฒน์ กันตะปันโน เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ท่านที่สี่ในวันนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณสมพงษ์ บุญรักษา ตำแหน่งรองนายก เทศบาลตำบลจันเขม ครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณสมพงษ์บุญรักษาด้วยความเคารพ ขอกราบนิมนต์ พระธนารัตน์ อาทิจิตโต เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ก่อนที่จะทำการทอดไตรสุดท้ายในวันนี้ ทีมงานเจ้าภาพก็ต้องขอขอบพระคุณ คุณโกมเบง เจทองเย็นสูตร ที่ให้ความเมตตา มาเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม2 คืน แล้วเลี้ยงอาหารแก่ผู้ที่มาร่วมงานถึง2 วัน 2 คืน และก็ขอขอบพระคุณ คุณมานิตแก้วสำริด กับคุณเขียวแก้วสำริด ที่ให้ความเมตตามาเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมในค่ำสุดท้าย และก็เป็นเจ้าภาพอาหาร และก็ขอกราบขอบพระคุณ พระครูนันทวิริยาภรณ์เจ้าคณะตำบลวัดตะเคียนเจ้าวาดวัดคอ ที่อำนวยสถานที่ให้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลศพ และก็ขอขอบพระคุณช่างแบน กับเจ๊เจี๊ยบของเรา ที่เป็นหัวเรือใหญ่ ช่วยคว้านขวายในงานตั้งศพบำเพ็ญกุศลครั้งนี้ ดังนั้นทีมงานเจ้าภาพ ก็ต้องขอขอบพระคุณ ผู้ทรงเกียรติที่ให้เกียรติมาร่วมทุกๆคืนด้วย งานนี้ถ้ามีสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกบกพร่อง ไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับการบริการการอำนวยความสะดวก ทีมงานเจ้าภาพ ก็ต้องขอประทานอภัยจะผู้ทรงเกียรติเอาไว้ณโอกาสนี้ ครับก่อนที่ท่านประธานในพิธี ใจเกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลในวันนี้ก็ผมขอเรียนเชิญท่านประธานและผู้มีเกียรติทุกคนทุกท่าน ให้ความเมตตากรุณาลุกขึ้นยืน หันหน้าไปทางหีบศพทำความสงบนิ่งสักหนึ่งนาทีครับขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพ ที่ที่สุข ที่สงบ ที่สว่าง นั้นและทาง ของนางวิรัตโชคชัยสู่ภพใหม่ ปิดเสีย ปิดเปลือกตาอย่าอาลัย พบกันใหม่ชาติหน้า แม้ถ้ามี ครับขอขอบพระคุณขอเรียนเชิญนั่งลง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วก็ผมขออนุญาตเรียนเชิญ อดีตคุณหมอเวนเลียมขันธุบาล อดีต รองสาธารณสุขอำเภอเขาสมิงประธานฝ่ายฆราวาสได้ให้ความเมตตาทอดผ้าไตรและประกอบการวางดอกไม้จันทร์ประชุมเพลิงครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณหมอเบลเลียมกันทุบาลด้วยความเคารพ ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระครูนันทวิริยาภรณ์ เจ้าคณะตำบลวังตะเคียนเจ้าอาวาสวัดคอประธานฝ่ายสงฆ์เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ครับพิธีการเข้าวางดอกไม้จันทร์ในวันนี้ หลังจากพระคุณเจ้าสามเณรและแม่ชี วางเสร็จแล้วเรียนเชิญผู้ทรงเกียรติได้ต่อแถวจากแม่ชีมานะครับ แล้วก็ออกไปทางหน้ารับของชำร่วย ส่วนทีมงานเจ้าภาพลูกๆหลานๆคอยยืนแจกของชำร่วยอยู่ทางประตูออกนะครับ แล้วก็กล่าวคำขอบพระคุณผู้ทรงเกียรติที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธี นี่แหละครับผู้ทรงเกียรติ หนีอะไร ตัวเรานี้พอหนีได้ แต่จะหนีความตายหนีไม่พ้น เราเกิดมาเป็นกายตายทุกคน หนีไม่พ้นความตายวายชีวัน อนิจจังทุกขังอนัตตา คำพระว่าไว้ตรงตรงสังขาร เราเกิดมาเป็นกายต้องวายปราณ หากเรานั้นจะหนีไม่มีพ้น แม้ซ่อนกายในกลีบเมฆกลางเวหา ซ่อนกายยาในสมุทรสุดวิสัย จะซ่อนตัวในหุบเขาลำนาวไพรณถิ่นใดพ้นตายนั้นไม่มี นี่แหละครับ ดังนั้นจะได้นึกคิดหนีความตาย เพราะว่าเราทุกคนนั้นเกิดมา ได้พกพาเอาความตายติดตัวมาด้วยกันทุกคนทุกท่าน ครับงานนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ที่ให้ความเมตตาเสียสละเวลาอันมีคุณค่า เวลาอันมีคุณประโยชน์ของท่าน ให้เกียรติเดินทางมาร่วมในพิธีในวันนี้ ทีมงานเจ้าภาพก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง งานนี้ถ้ามีสิ่งหนึ่งประการใดขาดตกบกพร่อง ไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับการบริการการอำนวยความสะดวก หรือว่าทีมงานของเจ้าภาพ ทักทายผู้ทรงเกียรติได้ไม่ถ้วนหน้า ก็ต้องขอประทานอภัยจากทุกท่านเอาไว้ณโอกาสนี้
ตั้งผิดทางอะเนาะ
ฮะ
ตั้งผิดทาง
เดี๋ยวลัดคิวตรงนี้แหละ ลัดคิวคนสวยๆละ <laughs> จริงๆมาตั้งตรงนี้ก็ได้เนี่ยตั้งตรงนี้ยิบใส่ตรงนี้เลย จุติจุดตังบรนังจุติ
ต่อแถววางดอกไม้จันทร์เนาะ รูปังทีรติปัจจานังนามโคตังนาทีรติ ร่างกายเท่านั้นที่สลายไป แต่